สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับแป้งใน channel ร้อยแก้วนะคะ หลังจากหายหน้าหายตามาเป็นเวลา 3 เดือนได้ ที่หายไปนั้นไม่ใช่อะไร ครั้งนี้กลับมาพร้อมถ้วยร้อน 3 ถ้วย 3 ถ้วยเต็มๆเลย ที่หายไปนั้นไม่ใช่อะไร เจ็บฟันนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็กินอะไรได้ทุกอย่างแล้วแหละ คิดว่างั้น มา เราจะมาดูกันว่าถ้วยร้อน 3 ถ้วยนี้ มีชื่อว่าอะไรกันบ้าง เริ่มจากสุกี้ชาบูน้ำดำ ต่อไป แจ่วฮ้อน และหม่าล่า ใครมองไม่ทันไป search เอาเอง แล้วก็วันนี้แป้งก็กลับมาพร้อมกับความตื่นเต้นที่จะได้กินถ้วยร้อน 3 หม้อที่ไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต ก็จะมาดูกันนะคะว่าแต่ละรสชาตินั้น มันจะอร่อยหรือไม่อร่อยยังไง จะพูดตามความจริงไม่จกตา โอเค เริ่มจากชาบูน้ำดำกันก่อนเลย เขาบอกว่า ร้อนได้ ไม่ต้องเติมน้ำร้อน นี่คือสโลแกนของถ้วยร้อนอัตโนมัติ ก็คือเขามีสารอะไรสักอย่างอยู่ในนี้แหละ เขาบอกว่าสำหรับถ้วยร้อนใครเคยกินก็จะรู้วิธีแล้วว่ากินยังไงสำหรับแป้งยังไม่เคยนี่คือครั้งแรกจะมาอ่านวิธีทำกัน
1เขาบอกแยกถ้วยด้านในออก 2ฉีกถุงฟอยล์และหุ้มที่หุ้มด้วยความร้อน 3 แกะซองฟอยล์เพื่อนำความร้อนออกมาวางในถ้วย 4 แกะถุงลูกชิ้นเครื่องปรุงผักและเติมน้ำเปล่า 5 วางถ้วยด้านในบนถ้วยด้านนอกแล้วปิดฝา 6 สุกแล้วพร้อมรับประทานได้ค่ะเขาดอกจันมาหนึ่งอันบอกว่าน้ำในขั้นตอนที่ 3 สามารถใช้น้ำอุณหภูมิห้องได้ใช้เวลาต้มประมาณ 5-7 นาทีเส้นจะนุ่มพอดีแต่ใช้น้ำเย็นนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ใช้เวลานานขึ้นนั่นคือ 8-10 นาทีนั่นเองและน้ำร้อนก็ได้แล้วแต่ใครมีน้ำอะไรแล้วแต่คนแต่แป้งจะใช้น้ำอุณหภูมิห้องน้ำเปล่านั่นแหละน้ำธรรมดาหลังจากกินบะหมี่สุกพร้อมรับประทานแล้วถุงความร้อนจะร้อนต่ออีกประมาณ 10-15 นาทีนะไปดูกันมาเริ่มกันเลย
อันดับแรกเขาบอกว่าเปิดฝาออกมาก่อน เปิดฝาออกมาก่อน แล้วก็เอาของต่างๆออก เอาถ้วยด้านในออก ไหนออกยังไงถ้วยด้านใน เดี๋ยวก่อน เอาถ้วยด้านในออกไง
Nope.
อย่างนี้อย่างนี้เลย แบบเทบบอย่างนี้เลย นี่ถ้วยด้านในก็จะมีวุ้นเส้น น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็เห็ดฝอยแบบแห้งๆแล้วเขาก็ให้ ขอดูวันหมดอายุหน่อย โอ้โห ยังไม่หมดอายุเลยนะนี่ หรือเปล่านะ ก็ลูกชิ้นต่างๆ นี่ไงเขาบอกว่า ถุงความร้อนอันตรายถุงสำหรับทำอาหารเท่านั้น อันตรายมากเด็ก ไม่ควรรับประทานและไม่ควรอยู่คนเดียวเวลากินควรให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยและผู้ใหญ่แนะนำด้วยนะจ๊ะโอเค
เราจะมาแกะอาหารก่อน อันนี้แป้งล้างมือแล้วนะ นี่น้ำจิ้มมันอันนี้โอ้นี่ไงที่เป็น ชาบูน้ำดำก็คืออันนี้นี่เองน้ำดำแล้วก็มีถ้วยมาให้ถ้วยนี้น่าจะใส่น้ำจิ้มแต่ในนี้คือ เขาเรียกว่าเห็ดหูหนูไหมน่าจะ โอเคใส่ลงไป มีวุ้นเส้นกับเห็ดหูหนูขาวแค่นี้เราจะใส่ อันนี้ลงไปแล้วก็ตีลืมเอามีดมามันไกลอะ
เมื่อกี้ไปถามกรรไกรที่คุณแม่มาคุณแม่บอกว่า ไม่ใช่เอาใหม่ เราถามว่าแม่กรรไกรอยู่ไหนคะแล้วแม่ก็ตอบว่าอยู่กาดปุ่นแน่อี รายกาด
มาเราตัดมาเรียบร้อยเราจะเอาลูกชิ้นต่างๆมี5ลูกถ้วน มี5ลูกถ้วน ถุงทำความร้อนนะคะ แกะถุงทำความร้อนค่ะ ด้านในถุงทำความร้อนจะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้
นะคะกินไม่ได้นะคะถ้ากินรับรองว่าคุณไปเจอพระอินทร์แน่นอนนะ
โอเคใส่เข้าไป แล้วเขาบอกว่า ให้ใส่น้ำถึงเห็นไหมมันจะมีขีดเนี่ยมันจะมีขั้นตรงนี้ใส่ถึงแค่ขั้นนี้ก็พอไม่ต้องใส่แบบล้นขึ้นมาข้างบนถ้าใส่เยอะเกินนี่รับรองคุณจะปิดฝาไม่ได้นะคะ ใส่ลงไป ใส่ถึงตรงขีดนั้นก็พอแล้วจากนั้นก็เอาอันนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ อุ๊ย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 โอ้โหทุกคนเห็นไหมมันร้อนแค่ไหนโอ้โหฝาเด้งมันบบอย่างนี้เลยอะ ไม่ลืมรู้แล้วลืมอะไรลืมใส่น้ำ
Nope.
ลืมใส่น้ำในหม้อสุกี้ของเรานะทุกคนนะ ใส่แค่นี้พอใส่ไม่ต้องเยอะเกิน ใส่ครึ่งนึงนะคะอู้ตอนนี้รอบๆเนี้ยร้อนไปหมดเลยเนี่ยรอบๆเนี้ย ร้อนมาก ร้อนจริงปิดฝาไปก่อน เพื่ออุณหภูมิที่แบบ ร้อนสะใจอันเนี้ยถ้วยร้อนเนี่ยเหมาะสำหรับการไปเข้าป่านะไม่เวลาอยู่บ้านอะไรก็ไม่ต้องกินหรอกกินข้าวที่บ้านดีกว่าอันนี้เหมาะสำหรับเข้าป่าเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไรเลยมีแต่น้ำดื่มเท่านั้นจบง่ายๆแต่ถ้าเราอยู่บ้านก็กินข้าวบ้านไปนะไม่ต้องกินอย่างนี้โอเคโอเคตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะเริ่มร้อนแล้ว ดูค่ะโอ้โหใส่ควันออกมาจากหม้อที่ไม่ได้ใส่น้ำร้อนได้ยังไงอะ ความวิทยาศาสตร์นี้มันเป็นไปได้ยังไงอะเท่มาก
A few minutes later.
ขณะนี้คือมันร้อนมาก เห็นไหม ไม่ร้อนแล้วเนาะ จะเปิดฝาแล้วนะ โอเคไหมฮะ โอเค เนาะ เปิดฝากันดีกว่า อุ๊ย เดี๋ยว
Nope.
น้ำข้างบนยังไม่เดือดเลยปิดก่อน
น้ำข้างบนยังไม่เดือดเลยปิดไปก่อน มันเป็นความร้อนจากข้างล่างโอ้โหเมื่อกี้แค่ไอร้อนสัมผัสปลายนิ้วคือแบบร้อนมากนึกว่าอุณหภูมิ100องศา เราจะแกะน้ำดำนะเราจะแกะถุงน้ำดำใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวให้มันเดือดทีเดียวแล้วก็จะได้กินเลย ไม่รอไม่อยากรอนาน ว้าว คือร้อนนะตอนนี้ไม่ใช่ไม่ร้อนดูไอก็รู้ ดูไอร้อนก็น่าจะรู้นะทุกคนนะ
หอมไหมทุกคน
Nope.
แป้งหอมมากเลย อย่างหอมเลย หอมไหม หอมไหม มาเราจะมาเปิดกันละ เราจะมาชิมรสชาติ อุ๊ยอุ๊ยร้อน ชาบูน้ำดำนะทุกคนนะ สุกแล้วเนี่ย เส้นวุ้นเส้นนุ่มแล้วนะคะ อุ๊ยดู จากเมื่อกี้เห็ดหูหนูขาวเป็นแผ่นแบบแห้งๆตอนนี้มันฟูละคือแค่นี้สำหรับคนที่กินเยอะมากกินจุนะ ก็กินได้เป็น10ถ้วยเลยแหละคือมันน้อยมาก อันนี้ เราต้องชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงชิมแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มกันนะ เหมือนกิน ซีอิ๊วอะซีอิ๊วดำอะ น้ำดำก็น่าจะเป็นซีอิ๊วดำแหละ น้ำโคตรร้อนตอนนี้ลวกลิ้นหมดแล้ว แกะน้ำจิ้มมัน พร้อมน้ำจิ้มกันนะ เต้าหู้ ร้อนร้อนร้อน อร่อยความอร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มจ้ะ รสชาติของน้ำซุปน้ำดำนี่นะคะ รสชาติเหมือน ซีอิ๊วอะ ถึงแม้ตอนนี้ควันไอร้อนมันจะหายไปแล้วแต่น้ำก็ยังร้อนอยู่นะ ลูกชิ้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ร้อน อุ๊ย อุ๊ย Oh my god อร่อยอยู่นะ น้ำจิ้มอร่อย ว่าไม่ได้เด้อ อร่อยอยู่เด้อ เข้าป่านี่ไม่ตายเด้อ มีของกินเด้อ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ ลองดู ไม่เสียหลาย อร่อย แต่เหมาะสำหรับเข้าป่านะ คุณต้องไปกินในป่า แบบมันจะเข้ากันมาก แบบคืออะ มันคือมาก ภาษาเมืองพูดว่ามันเปิงขนาดเลย ไปกินในป่าอะ โอเค เกลี้ยง Very good, very good. สำหรับวันนี้สุกี้ชาบูน้ำดำ อร่อยอยู่นะ ก็ถ้าให้เต็ม 10 ให้สัก 8 ละกัน เพราะว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดมาก เคยเห็นไหม เขากินทีละสามถ้วยเลย แต่แป้งกินวันละถ้วยก็พอ เดี๋ยวจะผอมนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปจากแป้งนะคะ บ๊ายบาย เจอกันนะ